สวัสดีครับ มาต่อกิจกรรมสวดมนต์จักรพรรดิยอดรวยสอง ครั้งที่ สิบสี่ ประจำวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ <coughs> บทที่ แปด บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติ อิสิปตเนมิคทเย ตัตระโขภควา ปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ เทวเม ภิกขเว อันตา ปัพพชิเตนะ นะเสวิตัพพา โยจายังกาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโค หีโนคัมโมโปถุชชนิโก อนาริโย อนัตถสันหิโต โยจายังอัตถกิลมะฐานุโยโค ทุกโข อนาริโย อนัตถสันหิโก สันหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภ อันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะอภิญญายะ สัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจะสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณี อุปาสมายะอภิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโค เสยยทีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อยังโขสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณี อุปาสมายะอภิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปะนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขัง โสกะปริเทวทุกขโทมนัสปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิจฉังนะละภติตัมปิทุกขัง สังคิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโขปะนะภิกขเวทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ยายัง ตัณหาโปโนภวิภานันทิราคะสหคตาตัตระตัตรา ภินันทินี เสยยทีทัง กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโขปะนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจัง โยตัสสาเยวะตัณหายะ อเสสาวิราคะนิโรโธ จาโคปตินิ นิสสัคโค มุตติอนารโย อิทังโขปะนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเญยยันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปหาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปาหีนันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกะตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตัพพันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ ยาวะกีวัญจะ เม ภิกขเว อิเมสุ จตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง ทวาทะสากรัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธัง อโหสิ เนวะตาวาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเก สมาระเก สพรัมมเก สัสสมณพราหมณิยามณิยา ปชายะ สเทวมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเว อิเมสุ จตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง ทวาทะสากรัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อัฏฐาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเก สมาระเก สพรัมมเก สัสสมณพราหมณิยาปชายะ สเทวมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปะนะเม ทัสสนัง อุทปาทิ อกุปปาเมวิมุตติ อายะมันติมาชาติ นัตถิฐานิปุนัพพโวติ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุ ภะคะวะโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิญจะปะนะเวยากะระณัสมิง ภัญญะมาเน อายัสมะโต โกณฑัญญัสสะ วิระชังวีตะมะรัง ธัมมะจักขุง อุทปาทิ ยังกิญจิ สมุทะยะธัมมัง สัพพันตัง นิโรธะธัมมันติ ปวัตติเตจะ ภควตา ธัมมจักเก ภุมมาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตา พาราณสียัง อิสิปตเน มิคทาเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปติวัตติยัง สมเนนาวะ พรามเนนวา เทเวนวา มาเรนวา พรัมมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินติ ภุมมานังเทวานัง สัทธังสุตวา จาตุมมหาราชิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราชิกา นังเทวานัง สัทธังสุตวา ตาตาวะติงสาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานัง เทวานัง สัทธังสุตวา ยามาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานัง สัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานัง สัทธังสุตวา ปรนิมมิต วสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมมิต วสวัตตีนังเทวาสัทธังสุตวา พรัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาพาราณสียังอิสิปตเนมิคทเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อัปปติวัตติยัง สมเนนะวาพรามเนนะวา เทเวนะวามาเรนะวาพรัมมุนาวา เกนะจิวาโรกัสมินติ อติหะเตนะคะเนนะ เตนะมุหุตเตนะ ยาวะพรัมมโรกาสัทโธ อัพ ภุคัจคัจฉิ อายัญจะ ทะสะ สหัสสีโลกธาตุสังกัมปิ สัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปะมาโนจะโอราโรโอภาโสโรเก ปาตุระโห สิ อาติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิวัตโก วัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติ อิติหิหังอายสมโตโกนทัญญัสสะ อัญญาโกนทัญโยเตวะนามังอโหสีติ บทที่เก้าพุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชา จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่สิบธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติ บทที่สิบเอ็ดสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตัง โลกัสสาติ บทที่สิบสองสักกัตวา สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริราหูปะสมนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพ พยาวูปสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถัง อุตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปะสเมนตุเต บทที่สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวา มารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหัง มัตตเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโร หัตเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจทักขิเนโคนทัญโยปิติภาคสมิง โมคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทลาหุโลกัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคสมิง สุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเทโร มเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิทาสิคุณากโรปุณโนอังคุริมาโรจะ อุปารีนันทศิวรีเถราปัญจะอิเมชาตา นราเตติรกามะมะเสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาศิรเตเชนะ อังคะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทชคังปัชโตอาสิ วาเมอังคุลิมารกัง ขันธโมระปริตัญจะอาตานาติยะสุตกัง อากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันทิตา ชินานานา วรสังยุตตา สัตตปาการังกตาวาตาปิตตาทิสัญชาตาภาหิรัต ชัตตุปัทถวาอเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินปัญชระมัชฌัมหิวิหารันตังมหีตะเร สทาปาเรนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุตโตสุรักโขชินานุภาเว นะชิปัตถโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโยสัทธัมมานุ ภาวะปาริโตจารามิชินปัญชเรติ บทที่สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสมะพินิมิตะสาวุทันตัง คลีเมขรังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรม มวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ มาราติเรกมภิยุจฉิตสัพพรัตติง โครัมปนาระวกมัคคมทัตยักขังขันตีสุทัน ตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารา นินาราคิริงคชวารังอติมัตตภูตัง ทาวัคคีจักกมสนีวสุธารุนันตัง เมตตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเต ชยมังคลานิ อุกขิตตะขัฏฐมติหัตถสุทารุณันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมารวันตัง อิทธีภิสังขตมโน ชิตวามุนินโทตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกัต ทมุทรังอิวคัพพินียาชินจายทุตทวจนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจักวาทเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชาริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิงปุตเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโตอิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุคาหทิทิพุชเคนะสุทัตถหัตทังพรัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาถายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคเมยยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปราชิตปันลังเกสีเสปัทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปัตโตปโมทัตติสุนัขขัตตังสุมังคารังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพรัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตัเท ปทักขิเนภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพ พะเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสตถิ ภวันตุเต ภวตุสัพพมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสตถิ ภวันตุเต บทที่สิบห้า ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมะทาเนนะ ภวันตุปูชิตาโสตถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเร เถราจะมัชฌา นวกาจะภิกขโว สารามิกา ทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัมปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกานียานิกังธัมมวรังปฏิจจะเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัต ทราจะปุคคราสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรัก ขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามายามะธัมเมอริยปะเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนธัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุฒิภาวายะสตานังสมิทธังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตตรชังนิจจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหกเทวตาอุยโช อุยโยชนคาถา ทุกขัปปัตตาจะนิทุกขา ภยัปปัตตาจะนิพพยา โลกัปปัตตาจะนิโสภา โลกัปปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภัตตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานัง ททันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา บทที่สิบเจ็ดสุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ โสตถีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพัง สุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพัง สุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะ โสตถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ภรัปปตา ปัจเจกานัญจะยังพลัง อรหันตานัญจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลาย เกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน